วันนี้เราจะมาคุยกันถึงจิตวิทยาของคนที่ไม่ค่อยชอบถ่ายรูปตัวเอง และถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มักจะหลบกล้อง หันหน้าหนี หรือพูดว่า ไม่เป็นไร ไม่ต้องก็ได้ นิสัยนี้อาจไม่ใช่เรื่องเล็กอย่างที่คุณคิด สิ่งที่ดูเหมือนแค่ความเคยชิน อาจสะท้อนโลกภายในใจของคุณมากกว่านั้น แล้วทำไมบางคนถึงชอบกล้อง แต่บางคนกลับรู้สึกอึดอัดทันทีที่มีมือถือยกขึ้นมา เหตุผลแรกที่พบบ่อยที่สุดเริ่มจากมุมมองที่เรามีต่อตัวเอง ในสังคมสมัยใหม่ กล้องไม่ใช่แค่กล้อง แต่มันเหมือนการสอบที่เราไม่ได้เตรียมตัว ทุกที่เต็มไปด้วยหน้าสวยไร้ที่ติ แสงดี ฟิลเตอร์เนียน สมองของเราซึมซับภาพเหล่านั้นโดยไม่รู้ตัว พอมาเห็นรูปตัวเองแบบไม่แต่งไม่ปรุง มันเลยรู้สึกว่าไม่เท่าเขา นักจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่าการเปรียบเทียบทางสังคม คุณไม่ได้เปรียบเทียบกับความจริง แต่กำลังเปรียบเทียบกับมาตรฐานที่เป็นไปไม่ได้ สุดท้ายการเลี่ยงถ่ายรูปจึงกลายเป็นการปกป้องใจ ไม่มีรูปก็ไม่มีอะไรให้ตำหนิ แต่ยังมีอีกกลุ่มหนึ่ง พวกเขาไม่ชอบถ่ายรูป ไม่ใช่เพราะไม่มั่นใจ แต่เพราะไม่ชอบเป็นจุดสนใจ ในวัฒนธรรมไทยเรามีคำว่าเกรงใจ ไม่อยากเด่น ไม่อยากทำให้ใครลำบากใจ เวลาที่กล้องหันมาหาเรา ทุกสายตาจับจ้อง รอให้เรายิ้ม รอให้เราโพสต์สำหรับคนเก็บตัวหรือคนที่กังวลทางสังคม ช่วงเวลานั้นไม่ได้สนุกเลย มันคือความเปราะบาง ไม่ใช่เรื่องของความหลงตัวเอง แต่เป็นเรื่องของความไม่สบายใจ บางคนแค่ต้องการความสงบ ใจเย็นมากกว่าสปอตไลท์ และยังมีระดับที่ลึกกว่านั้น บางคนเลี่ยงการถ่ายรูปเพราะรู้สึกไม่เชื่อมโยงกับตัวเองในภาพ นักจิตวิทยาเรียกว่า depersonalization คือความรู้สึกเหมือนมองชีวิตตัวเองจากข้างนอก พอเห็นรูปตัวเองมันเหมือนกำลังมองคนแปลกหน้า แม้หน้าจะคุ้น แต่ความรู้สึกไม่ใช่ สิ่งนี้พบได้บ่อยในคนที่ผ่านความเครียด ความสูญเสีย หรือบาดแผลทางใจ การยิ้มให้กล้องจึงรู้สึกฝืน ในขณะที่ใจข้างในยังไม่พร้อม ต่อมาคือเรื่องของการควบคุม รูปถ่ายคือเสี้ยววินาทีเดียว มุมเดียว ท่าทางเดียว และมันอยู่ไปตลอด ในชีวิตจริงเราขยับได้ แก้ตัวได้ หัวเราะกลบได้ แต่ในรูป เราถูกแช่แข็ง ถูกแท็ก ถูกแชร์ ถูกจำแบบนั้น คนที่ไม่ชอบถ่ายรูปมักใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันจริง ๆ ขณะที่บางคนมัวจัดเฟรม พวกเขากำลังลิ้มรสอาหาร หัวเราะ รู้สึก โดยไม่ต้องมองจอ งานวิจัยพบว่า คนที่ถ่ายรูปตลอดเวลามักจำเหตุการณ์ได้น้อยลง เพราะสมองฝากความทรงจำไว้กับกล้อง แต่คนที่อยู่กับช่วงเวลานั้นจริง ๆ จะจดจำมันได้ลึกกว่า ในแง่นี้ การไม่ชอบถ่ายรูปอาจสะท้อนคุณค่าชีวิต ความจริงใจมากกว่าภาพลักษณ์ ประสบการณ์มากกว่าหลักฐาน สไตล์ไทย ๆ เรียบง่าย รู้สึกให้เต็ม ไม่เป็นไร แน่นอนว่า ถ้าการเลี่ยงกล้องมาจากความอายหรือการดูถูกตัวเอง นั่นคือสิ่งที่ควรทำความเข้าใจ แต่ถ้าคุณแค่ไม่ต้องการการยืนยันจากยอดไลค์ นั่นไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือความมั่นใจเงียบๆ คุณรู้ว่าคุณเป็นใคร โดยไม่ต้องมีhighlight reel แล้วคุณล่ะ หลบกล้องเพราะกลัวการตัดสิน หรือเพราะคุณรู้แล้วว่าคุณค่าของคุณไม่ได้วัดด้วยพิกเซล เมื่อคุณเข้าใจเหตุผลทุกอย่างจะเปลี่ยนไป ถ้าวิดีโอนี้ทำให้คุณมองตัวเองต่างออกไป กดติดตามไว้ เรายังมีอีกมากให้สำรวจ